สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ยายเตี๋ยวตื่นมาแต่เช้า มาแล่นซาบอไอ้บลูเบอร์รี่จ้า แล่นซาบลูเบอร์รี่ มาถ่ายบลูเบอร์รี่ให้เบิ่ง รอรอเขามา รอลูกค้ามาเอาเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้อากาศก็บ่ดีแม่จ้ะ ฝนก็ตก ฝนตกจ้ะ ยายเตี๋ยวสิอันพาไปเบิ่งข้างนอกฝนตก อากาศบ่ดีสิได้เข้าป่าบ่บุนี่จ้ะ ฝนก็ตกเบิ่งแหน่ ตกปะแปะปะแปะปะแปะอยู่บ่เซาจักเที่ยพุ่น โอ้โหกันลูกค้าเขาสิมาเอาบ่แบเขา อันนี้เด้ โอ้ย จ้าลูกค้าเขาสิมาเอาบอแบจ้ะ คลิปก็บ่ยาวดอกแค่นี้ล่ะจ้ะเดี๋ยวสิตัดให้เบิ่งอยู่ทีหลัง จ้าหวัดดีจ้า